บักนอด มาติดสาวอยู่นี่ติ แม่ละทาไปถ่ายคลิปอยู่พุ่นบักห้านี่ มาแม่ มาไปถ่ายคลิปกับแม่เดี๋ยวนี้เลยมึงสิมาติดสาวหยังอยู่นี่มา เอ๊ะต้องให้น้ำเอิญไปหาถ่ายคลิปกูมือนี่มา มาแม่ล่ะ มึงสิไปติดหยังผู้สาวมามามามึงบ่ทันได้ไงสมพอสิไปติดสาวปานนั้น โยกทกขึ้นขานั่นมา ไปไป มาเลยมาเลย เอ๊ะติดสาวเราบ่อยากไปหาแม่ติดสาวเราบ่อยากไปหาแม่ห่านี่ มึงมามามื้อแรงแม่บ่เว้านำมึงเลย มาแม่ เครียดคือกันละวะ มาแล้วเหรอคุณน็อต ติดสาวจนบ่มาหาแม่เลยนะเจ้านะ ทั้งติดสาวทั้งติดล้อ นอนลงนอนลงข้างขาแม่นะ นอนลงข้างล่างนะ นอนลงที่ละลูก โอ้ย มึงเป็นบ้าดิ โอ้ย มึงก็เว้นกูแน่กูนั่งนะนอด ไปไกลเลยฮ่านี่ ดื้อ นอนลงซะแม่ นอนลง นอนลงลูกนอนลงแล้ว นอนลงนอนลง นอนลงเนี่ยนอนลงเนี่ย นอนลงไปไป นอนลงข้างแม่แม่เร็วๆ นอนลงนอนลง เรายากหลายไปไป นอนลงเร็วๆเออน่ารักโอ้ยน่ารักจังเลยลูกแม่ โอ้ย อะไรของนอดอีกเนี่ยโอ้ยอยู่ซื่อๆเนี่ย คุณนอ <laughs> บักนอด มันผมได้นี่มันว่ามันเฟียง มึงหิวเฟียงก็ไปกินอยู่ในคอกคุณ งืดหลาย หัวอีหยัง ฮะ เบิดแล้วเด้อนี่มีเบิดอีหลีได้บัดนี้ เบิดบัดนี้ห้ามมาหอมแก้มเด้อบ่ไปปีนให้อีกเด้มันอยู่สูง เอาพอแล้ว เบิดแล้วเบิดแล้วบ่มีแล้วมีแต่เปียกเนี่ย หมดแล้วนอตหมดแล้วลูก ก็ขยะ เบิดแล้วมันเบิดแล้วมีแต่ขยะไม่มีแล้วนั่นหมดแล้ว ก็ยังว่ามันเบิดแล้ว โอ้ยบักมา ก็ยังว่าเบิดแล้วหอมกูแบบนี้ กูหลายเว้ย ว่าก็ได้